บวกกันรัวๆครับ500 1,000 2,000 300 4,000 ดูครับ500เห็นไหม500เมื่อวานก็กำไร 45,350 บาทครับนี่ครับทีเด็ดวันที่1เมษายนนะครับ2564นะครับดูครับกดไป 100,000นะครับกินเต็มครับ 94,000 ครับส่วนตัวอื่นนี่โดนนะครับโดนนะแต่เล่นน้อยนะครับเมื่อวานก็กำไร 45,350 บาทครับนี่ดูนะครับดูกันเต็มๆเลยนี่ครับสกอร์สูงครับเอสปันญ่อล2ลูกกดไป4เม็ดครับ 100,000 ครับได้ 94,000 บาทนะครับเน้นๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในกลุ่มนะครับเฮียเล่นเฮียก็จะลงในกลุ่มแบบนี้นะครับเห็นไหมกดแล้วนอนคืนนี้เบาๆนะครับนี่คนก็จะตามกันคนก็จะตามดูกลุ่มครับ743คนครับกลุ่ม VVIP นี่ครับก็จะเล่นตามเฮียกันนะครับลุ้นกันในกลุ่มครับบวกก็บวกด้วยกันนะครับดูครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะอยู่ด้วยกันยังไงก็บวกครับนี่เห็นไหมนับ2เห็นไหมครับสูง2ลูกนี่โอ้ยคนนี้กดเอสปันญ่อล 20,000 เลยนะครับถ้านับ3ก็กินเต็มนะครับแต่คู่นี้จบ 4-0 เลยนะครับนี่ครับกินนิ่มๆดูครับบวกกันรัวๆครับ 3-0 ง่ายๆครับได้เงินกันทุกคนเล่นตามเฮียยังไงก็บวกครับดูครับดูกันเอาเองอยู่ในกลุ่มมีแต่รวยครับนี่เห็นไหมสูง2 100,000เอสปันญ่อลแจ้งยอดบวกเห็นไหม500 1,000 2,000 300 4,000 ดูครับ500เห็นไหม500นะครับอยากบวกแบบนี้กด99มาได้เลยครับหรือว่า add ไลน์มาครับเดี๋ยวเฮียพาเข้ากลุ่มครับ